ที่นี่เขตอำเภอสิรินธรสวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแนลอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า มารายงานตัวอีกแล้ว โดยการวิวสวยๆมาฝากด้วยจ้าเด้อ เขื่อนสิรินธรเขื่อนสิรินธร หรือพระกันเอิญว่าพัทยาหน่อยอะจ้าพัทยาหน่อย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าพัทยาหน่อย จ้า
พัทยาสอง
พัทยาสอง จ้ากว้าง พัทยายาวไกลยาวไปค่ะยาวไป เมืองข้างทางพัทยา อันนี้คือพัทยาหน่อย ที่เขาเอิ่นกันนะจ๊ะ ดูน้ำดูน้ำ พัทยาหน่อยขึ้นน้ำขึ้นค่าแข้ง
แหล่งท่องเที่ยวน้ำลึก
แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสิรินธร ช่วงสงกรานต์เนี่ยจ้ะคนจะหลายคัก ช่วงสงกรานต์สงกรานต์คนจะหลายแห้ง จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ยังไม่หมดให้ยาว
อ่ายังไม่หมดแล้วเนี่ยนี่ยังถึงนี่เลยนี่เขื่อน เขื่อนสิรินธร นี่ ยังไม่หมดนะจ๊ะยังไม่สุด พื้นที่เล่นตรงนี้ น้ำทั้งนั้นเลยจ้ะ
น้ำขึ้นเยอะว่ะ โอ้
น้ำขึ้นเยอะ
ท่วมเกาะตรงนั้นเลย เกาะที่เราลงมารถไปจอดได้ น้ำขึ้น
เขา กักขังน้ำไว้อย่างเลย
เออ
โอ้
ถ้าปล่อยไปน่าจะท่วมบ้านเนาะเขาเลยกัก ท่วมนา กักไว้ก่อนรอปล่อยตอนแล้ง
ช่วงสงกรานต์เรามาเล่นกัน จอดไม่ได้แล้วจ้ะน้ำท่วมมาเลยโอ้นี่จ้ะ สุดแล้วจ้ะ อันนี้คือเขตอ่าเขตอำเภอสิรินธรจ้ะ เขตอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลจ้าตอนนี้ยังตอนนี้คือจังหวัดอุบลจ้า เขื่อนสิรินธร เนี่ยอันนี้หางเขื่อนหางเขื่อน
โอ้หางเขื่อนก็เต็ม
เต็มหมดเลยน้ำขึ้นเต็มมาก
ถึงนี่เลย
น้ำขึ้นเยอะมากปีนี้ ป้าดเดี๋ยวไปบ้านจะไปดูขึ้นขนาดไหน จ้ะ ข้างทาง นี่ก่อนนะจ๊ะฝาก ด้วยจ้ะเด้อแค่นี้ละจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ข้างทางจ้าข้างทางอีกแล้ว วิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว